โยนแล้วถ่าย อ้าวเตรียมนะนับไหมนับไหมให้เจ้าบ่าวนับให้ดีกว่า อ้าววุฒินับให้
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผู้โชคดีครับแต่ วับเลยได้แล้วนะครับ ก็ ขั้นตอนและพิธีการบนเวทีคงจะต้องไว้เท่านี้เดี๋ยวจะเรียนเชิญคู่บ่าวสาวนะครับได้ไปขอบคุณแขกผู้มีเกียรติตามโต๊ะอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ นะครับ ในนามของผมเนี่ยตัวแทนของเจ้าภาพด้วยต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องในนามของคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวและคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าสิ่งใดดีทั้งหมดเลยยกให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวซึ่งจะเป็นครอบครัวใหม่นะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นต่อไปนะครับดูแล้วนะครับในโอกาสนี้ก็ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวอีกครั้งครับ แล้วเชิญคู่บ่าวสาวไปขอบคุณแขกผู้มีเกียรติตามโต๊ะแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเชิญ